DFO Homebush DFO ก็ย่อมาจาก คือโดนไนกี้ตั้งด่านไปแล้วหนึ่งนะฮะ
เหมือนแบบยิงเข้าแถวหน้าโรงเรียนอะแล้วก็หลบอยู่หลังเพื่อน
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง RambleBenz นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาที่ DFO นะครับ เป็น outlet อีกที่หนึ่งที่ว่าใหญ่โตนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมพาไปที่ Birkenhead นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Birkenhead Point Grand Outlet นะครับ อันนั้นก็เป็นอีก outlet หนึ่งที่ว่าใหญ่โต ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผมจะพามาที่ DFO Homebush นะครับ ก็อยู่ที่แถวๆ Homebush นี่แหละครับ DFO ก็ย่อมาจาก Direct Factory Outlet นั่นเองนะครับ ก็น่าจะแปลว่าสินค้าที่ตรงมาจาก Factory หรือโรงงานอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จริงๆเดินทางมาไม่นานนะครับ เดินทางมาแค่ ประมาณครึ่งชั่วโมงจากในตัวเมืองซิดนีย์นะครับ ก็นั่งรถไฟมาลงที่สถานี North Strathfield นะครับ แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงก็จะถึงที่ outlet ที่นี่แล้วนะครับ outlet ที่นี่นะครับเปิดเวลาประมาณ 10 โมงจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ ซึ่งเปิดทำการทุกๆวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามาถึงแล้วจะไม่เปิดอะไรเงี้ย คือเขาเปิดตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาได้ตลอดเวลานะครับ ครับผมแล้วก็ outlet ที่นี่นะครับจะมีอยู่ 3 ชั้นนะครับ โดยชั้นที่1เนี่ยจะเป็นชั้นลานจอดรถนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีก 2 ชั้นก็จะเป็นชั้นสำหรับขายสินค้านะครับ แต่จริงๆแล้ว outlet เขาก็คงจะไม่อนุญาตให้ถ่ายสินค้าในร้านในช็อปเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมคงจะพาดูว่า outlet แห่งนี้เนี่ยมีช็อปอะไรบ้าง ทุกคนก็สามารถที่จะดูได้ว่ามันมีช็อปอะไรบ้างนะครับ ไปครับ หลังจากที่เราขึ้นบันไดมานะครับ เราก็จะเจอส่วนของ food court นะครับ ก็จะมีร้านหลายร้านให้เราได้นั่งกินนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในของชั้นแรกนะครับ ก็จริงๆตรงนี้มันอาจจะไม่ได้มีร้านมากเท่าชั้นบนนะครับ ก็ มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านรองเท้านะครับ พวก ASICS พวก Nike นะครับ เยอะแยะ แล้วก็มี Rip Curl ทางนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็มี Adidas นะครับ เหมือนชั้นนี้ก็คงจะเน้นไปทางแบบเครื่องนอนอะไรที่นอนอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่ช็อป เพราะว่าช็อปส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะเป็นแบบพวกที่นอนหมอนมุ้งต่างๆนะฮะ เนี่ยครับจริงๆชั้นนี้ผมรู้สึกว่าเขาจะเน้นไปทางแบบ อุปกรณ์แต่งบ้าน decoration ต่างๆ พวกห้องครัวห้องนั่งเล่นนะฮะ ซึ่งตัวนี้คือแบรนด์ นี้เดินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ชั้นนี้ก็น่าจะมีร้านเยอะเลยนะฮะ พอเดินขึ้นมาในชั้นนี้นะครับ ก็จะมีแบรนด์สินค้าร้านค้าต่างๆ ที่เรามักจะ คุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับ เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวผมพาชมนะครับไป แล้วคือแต่ละร้านตอนนี้ครับ ก็สู้กันด้วยป้ายเซลล์นะครับ แบรนด์รองเท้า Skechers นะครับ ก็ตอนนี้ลด 50% ก็แบรนด์ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะอย่าง Superdry ก็มีนะครับณตอนนี้ Converse ก็คือพลาดไม่ได้นะครับ ต้องเจอทุก outlet Vans ก็เช่นกันนะครับ Fila ทางนู้นก็ด้วยนะครับ ลด 70% เยอะมาก Oakley ก็มี กาดมันดุนะครับมี clearance ด้วยวันนี้ดูดิ ป้ายเซลล์เบิ่มเลย แล้วก็มีแบรนด์ที่ผมไม่ค่อยรู้จักเยอะเลยนะครับ เหมือนเป็นแบรนด์ local สำหรับออสเตรเลียนะฮะ และแน่นอนครับโค้ชก็ต้องอยู่คู่กับ outlet ทุกๆที่นะครับ ไม่ว่าจะที่ไหนโค้ชก็ต้อง ยืนดึกนะครับ มี Kate and Spade ด้วยนะครับ ครับผมก็คือโดนไนกี้ตั้งด่านไปแล้วหนึ่งนะฮะ <laughs> กะจะเข้ามาดูเฉยๆนะ ไปครับไปต่อกัน ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Outlet ที่ DFO นะครับ ก็อาจจะไม่ได้สามารถถ่ายให้smooth ราบรื่นได้ดีเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าวันนี้คนเยอะมากมันเป็นวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย Outlet ก็ไม่น่าจะอนุญาตให้ถ่ายได้มากมายเท่าไหร่นักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบาย